สวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะ พบกับนุ่นในช่อง My Name นุ่นนะคะ วันนี้นุ่นจะมา Reaction นะคะ เพลงอาการงี้นะคะของ RITZ แล้วก็ PERTH นะคะ ก็อันนี้ก็คือเป็นโปรเจกต์พิเศษนะคะ Boyfriend นะคะ เป็นอัลบั้มพิเศษจาก จี เอ็ม เอ็ม นะคะ ที่เขารวมผู้ชายไว้ สิบ คนนะคะ ห้า คู่นะคะ มาเป็นโปรเจกต์พิเศษอะค่ะ ทำเพลงออกมาพิเศษโดยที่แบบว่าไม่แบ่งค่ายไม่แบ่งสังกัดนะคะ เพื่อนๆ ซึ่งก็อันนี้เป็นเพลงคู่แรกนะคะ ก็จะเป็น RITZ กับ PERTH นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังแล้วก็รอบแรกเราจะ reaction ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา recap นะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างความรู้สึกนะคะ เพราะว่ามันขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เมื่อวานแล้วนุ่นน่ะก็ยังไม่ได้ดูเลย ยังไม่ได้กดเข้าไปดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าเดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่า
การเป็นไงบอกหมอซิ
อาการยังไงเป็นบอกหมอซิ เดี๋ยวดูยาวไปก่อนเนาะ
คืออย่างนี้ช่วงนี้ไม่รู้ยังไง ก็ไม่รู้ว่าโดนไวรัสอะไรมาหรือเปล่า
เสียง PERTH เหรอ
ใจมันไม่ค่อยดีเป็นบางครั้งคราว ใจมันตึกตักก็คุณหมอครับช่วยผมที
หมอฤทธิ์ช่วยหน่อย
บางทีหายใจไม่ค่อยสะดวกแปลกๆที่ใจแต่ไม่ได้ปวดบางทีก็เหมือนข้างในมันแปรปรวนถูกไหม ไม่ต้องใส่ stethoscope ก็ได้ยินเสียงหัวใจชีพจรที่เต้นรัวๆไม่บอกก็รู้เพราะอะไรมันจะเป็นเฉพาะตอนที่เจอกับเขาแล้วใช่ไหม อาการคนตกหลุมรักชัดชัดไม่ต้องว่าอะไรมากมายตกหลุมรักชัดชัดไม่ใช่หมอก็พอเข้าใจลองได้ตกหลุมรักแล้วถ้าไม่รักก็คงไม่หายรักเธอรักเธอรักเลย
เออ
พอดีอาการแบบนี้ไม่เคยจะเจอ ยังไม่มีใครที่ทำให้ผมต้องเพ้อไม่หลับไม่นอน อุณหภูมิไม่สูงแต่ใจมันร้อน อยากจะหน้าเขาอยากไปหาเขาเท่านั้นเลย บางทีหายใจไม่ค่อยสะดวกแปลกๆที่ใจแต่ไม่ได้ปวดบางทีก็เหมือนข้างในมันแปรปรวนถูกไหม ไม่ต้องใส่ stethoscope ก็ได้ยินเสียงหัวใจชีพจรที่เต้นรัวๆไม่บอกก็รู้เพราะอะไรมันจะเป็นเฉพาะตอนที่เจอกับเขาแล้วใช่ไหม อาการคนตกหลุมรักชัดชัดไม่ต้องว่าอะไรมากมายตกหลุมรักชัดชัดไม่ใช่หมอก็พอเข้าใจลองได้ตกหลุมรักแล้วถ้าไม่รักก็คงไม่หายรักเธอรักเธอรักเลย
เคมีได้นะ
รักชัดชัดไม่ต้องว่าอะไรมากมายตกหลุมรักชัดชัดไม่ใช่หมอก็พอเข้าใจลองได้ตกหลุมรักแล้วถ้าไม่รักก็คงไม่หายรักเธอรักเธอรักเลย ไม่ใช่หมอก็พอเข้าใจ รักเลยรักเลยรักเลย
เพลงเพราะมาก จบยัง เพลงที่สองคือผิดจังหวะของคู่ใครอีกอะอ่ะเดี๋ยวเพลงนี้ก่อน ก็เพลงนี้นะคะ อารมณ์เพลงอะฟังสบายสบาย แล้วก็นุ่นคิดว่าถ้าเราฟังประมาณ สองถึงสาม รอบแล้วน่าจะร้องได้ ก็คือแบบอาการเนี้ยมันตกหลุมรัก ไม่ต้องเป็นหมอหรอกอะไรแบบเนี้ย ใครๆก็ดูออกอะไรประมาณเนี้ยเนาะ และที่สำคัญเคมีของ PERTH กับหมอฤทธิ์อะเข้ากันเนาะ เคมีของ PERTH กับหมอฤทธิ์คือเข้ากันนะ น่าจะมีซีรีส์วายสักเรื่องนะคะ ที่เขาได้คู่กันเนาะ ว่าไม่ว่าว่าเคมีเขางุงงิงงุงงิงอ่ะ คืออยากให้แบบ PERTH เป็นเค เออเป็นเมะ <laughs> ไม่รู้ละ เดี๋ยวเพิ่งคิดไปไกลเอาเพลงนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาไล่ recap กันนะคะ ตั้งแต่ต้นนะ recap กัน
อาการเป็นไงบอกหมอซิ
เบ้าหน้าแบบนี้หมอฤทธิ์อาการเป็นไงบอกหมอสิ เลิศ ถ้าฉันแบบไปโรงพยาบาลก็อยากรู้ว่าหมออยู่โรงพยาบาลอะไรอ่ะคือถ้าไปแล้วแบบ เจอหน้าหมอแล้วหมอถามว่าอาการเป็นไงบอกหมอสิแล้วยิ้มแบบเนี้ย <laughs> คือนอนชักเลยนะคือทำแบบว่าเป็นบ้าแบบ บ้าบอคอแตกใส่หมอไปเลยอ่ะ อุ๊ย เพิร์ธหล่อจังเลยอ่ะ ดูดิดูรอยยิ้มดิ หน้าหวานมาก
คืออย่างนี้ช่วงนี้ไม่รู้ยังไง
อันนี้คือเพิร์ธร้องเองเหรอ เพิร์ธร้องใช่ปะ เสียงเพิร์ธแหละเนาะ เซอร์ไพรส์เนาะเพราะว่านุ่นน่ะไม่รู้ว่าน้องร้องเพลงได้ไงนุ่นก็ติดตามบังเอิญรักนะครับติดตามซีรีส์ของน้องแต่ก็คือไม่ได้รู้ไงว่าน้องอ่ะร้องเพลงได้ แต่แต่สำหรับ RITZ อะเราติดตามมาตั้งแต่เดอะสตาร์แล้วไงปีนั้นปีกันโตโน่แล้วก็ RITZ ปะเออเดอะสตาร์เท่าไหร่แล้วหกปะจำไม่ได้แต่ว่าคือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาร้องเพลงเพราะสำหรับ RITZ แต่กับเพิร์ธอะคือแบบ ไม่ไม่รู้เลยไม่มีข้อมูลมาก่อนไม่เคยรู้เลยนะคะว่าน้องร้องเพลงได้ก็เซอร์ไพรส์แล้วก็ร้องเพราะด้วย
ก็ไม่รู้ว่าโดนไวรัสอะไรมาหรือเปล่า
โดนไวรัสอะไรมาหรือเปล่าคือแบบโควิดไหมยังไงไหนเล่าสิ <laughs> ต้อง in trend นะที่จริงต้องแบบแต่งเนื้อเป็นไม่รู้โดนโควิดมาหรือเปล่านะ
ใจมันไม่ค่อยดีเป็นบางครั้งคราวใจมันตึกตักก็คุณหมอครับช่วยผมที
<laughs> เออใจมาตึกตัก
บางทีหายใจไม่ค่อยสะดวกแปลกๆที่ใจแต่ไม่ได้ปวดบางทีก็เหมือนข้างในมันแป
อุ๊ย ถ้าหมอฤทธิ์คือแบบ แต่เขาแต่งเพลงมาดีเนาะเพลงแบบเข้ากับหมอฤทธิ์อะเพราะแบบว่าคุณหมอครับช่วยหน่อยอะไรแบบเนี้ยเนาะคือแบบเออเลิศ
รปรวนถูกไหม ไม่ต้องใส่ stethoscope แค่ได้ยินเสียงหัวใจชีพจรที่เต้นรัวๆไม่บอกก็รู้เพราะอะไรมันจะเป็นเฉพาะตอนที่เจอกับเขานะใช่ไหม
เคมีมากเคมีเข้า
อาการคนตกหลุมรักชัดชัดไม่ต้องว่าอะไรมากมายตกหลุมรักชัดชัดไม่ใช่หมอก็พอเข้าใจลองได้ตกหลุมรักแล้วถ้าไม่รักก็คงไม่หา
เออ ต้องไปหัดเต้น
ยรักเธอรักเธอ
อันนี้คืออะไรปั๊มอะไรอะปั๊มหัวใจเหรอปั๊มลมทำไมอะ
รักเล ย
นุ้ยดูน้องทำหน้าดิน้องทำ น้องทำหน้าน่ารักมาก เดี๋ยวดูน้องทำหน้านะ อืม เจน้องเลยอ่ะแบบ น่ารักมากเลยลูกน่ารักจังเลยอ่ะ ดูดิ ดูดิ
อาการแบบนี้ไม่เคยจะเจอ ยังไม่มีใครที่ทำให้ผมต้องเพ้อ ไม่หลับไม่นอน
Are you in love?
อุณหภูมิไม่สูงแต่ใจมันร้อนอยากจะหน้าเขาอยากไปหาเขาเท่านั้นเลย บางทีหายใจไม่ค่อยสะดวกแปลกๆที่ใจแต่ไม่ได้ปวดบางทีก็เหมือนข้างในมันแปรปรวนถูกไหม
เดี๋ยวต้องไปหัดเต้น
ไม่ต้องใส่ stethoscope แค่ได้ยินเสียงหัวใจชีพจรที่เต้นรัวๆไม่บอกก็รู้เพราะอะไรมันจะเป็นเฉพาะตอนที่เธอกับเขาใช่ไหม
เพลงมันแบบฟังสบายๆมาก เออ
อาการคนตกหลุมรักชัดชัดไม่ต้องว่าอะไรมากมายตกหลุมรักชัดชัดไม่ใช่หมอก็พอเข้าใจลองได้ตกหลุมรักแล้วถ้าไม่รักก็คงไม่หา
ชอบท่ายักไหล อันนี้บัตรอะไรอ่ะ
ยรัก
บัตรธนาคารอะไรอะ black card รู้แหละว่า tie-in แต่อยากรู้ว่าธนาคารอะไร มองไม่ชัด
รักเธอรักเลย
รักนะ โอ้โทรศัพท์รุ่นนี้ เฮ้ย โทรศัพท์รุ่นนี้อ่ะ ใครเคยบ้างที่แบบหยอดเหรียญแล้วต้องกดหนึ่งสองสามสี่ตามด้วยหมายเลขอ่ะ สมัยก่อนอ่ะ ใครเคยบ้างวะ <laughs> คือคิดถึงเหมือนกันเนาะโทรศัพท์รุ่นนี้ไม่เห็นนานแล้ว ยังมีคนใช้ปะวะ
อาการคนตกหลุมรักชัดชัดไม่ต้องว่าอะไรมากมายตกหลุมรักชัดชัดไม่ใช่หมอก็พอเข้าใจลองได้ตกหลุมรักแล้วถ้าไม่รักก็คงไม่หายรักเธอรักเธอรักเลย
เออเราได้แต่ยักไหล่ไปก่อนนะคะ เพราะเราก็เต้นไม่เป็น รักรักรักทั้งคู่นะคะ โหริทหล่อเนาะ
ก็พอเข้าใจ
ให้ริทเป็นรุกนะ แล้วก็ให้ PERTH เป็นรับ ได้ปะซีรีส์วาย
รักเลยรักเลยรักเลย
โห PERTH หล่อมาก PERTH หล่อมากเลยอ่ะ อุ้ย โอ้ยตายแล้ว เธอเห็นอะไรรูปนี้วะ เคมีมากเธอ มองเห็นปะ เธอรูปนี้เคมีมาก โอ้ยตายละ โอ้ยเคมีมากเลยอะรูปนี้แบบ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับอาการงี้ <laughs> อาการงี้ของ PERTH แล้วก็หมอฤทธิ์นะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปรับชมได้นะคะทาง Official ของเขานะคะ ชอบนะคะ มันเป็นเพลงที่แบบสบายๆแล้วก็งุงงิง แล้วก็ที่สำคัญคือเคมีเข้ามาก ตอนนี้ PERTH ก็ไม่ได้มีคู่เนาะ ถ้าแบบว่ามาเล่นวายกับหมอฤทธิ์ก็น่าจะโอเคนะ นั่นว่าเคมีมันเข้ากัน แต่ว่าไม่รู้ว่าหมอฤทธิ์เขาจะมาเล่นวายหรือเปล่าเนาะ น่าสนใจนะคะ เคมีคู่นี้ แล้วก็เดี๋ยวซิงเกิลต่อไปที่เขาจะปล่อยมาก็ไม่รู้ว่าเป็นใครคู่ใครนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะเพื่อนๆ เห็นทวิตเตอร์เก้าปะเก้านพเก้าอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวรอดูนะคะ นุ่นก็จะมา react ให้ครบทั้ง สิบ คน ห้า คู่และกัน ห้า เพลงเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับโปรเจกต์พิเศษของ จี เอ็ม เอ็ม นะคะ Boyfriend นะคะ เพื่อนๆ มันจะรวมแบบดาราศิลปินไม่จำกัดค่ายนะคะ เราจะได้เห็นความแปลกใหม่ ความสดใหม่เคมีของแบบอื่นๆอ่ะ คือเขาจะแบบดึงคู่จิ้นของแต่ละคู่มาหนึ่งคนหนึ่งคน แล้วก็มาจับคู่ใหม่อะไรแบบนี้นุ่นว่ามันน่าสนใจมากนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับโปรเจกต์นี้ แล้วก็ฝากช่อง My Name นุ่นด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง My Name นุ่นนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย